สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
เป็นไงคะ ลงไปว่ายไหมคะ เอาสักหน่อยไหมคะ ลงไปว่ายหน่อยเถอะค่ะ ว่ายน้ำกับปลามังกร เอาไหมคะ
เราอยากเห็นปลากินเปลือกกุ้งแต่เราได้เห็นปลากินอาหารเม็ด
ก็เมื่อกี้พ่อโชว์แล้วไง เดี๋ยวพ่อโยนผิดที่ไง อันนี้โมเดลจอยไหมคะ จอยไหมไม่จอย โมเดลก็ยังไม่จอย โมเดล โมเดลบอกยังไม่จอย พี่ป๊อกพอแล้วค่ะพี่ป๊อก พี่ป๊อกก็โชว์หมดถังแล้วนะคะ พี่ป๊อกโชว์หมดถังแล้วค่ะ เป็นไงคะ ลงไปว่ายไหมคะ เอาสักหน่อยไหมคะ ลงไปว่ายหน่อยเถอะค่ะ ว่ายน้ำกับปลามังกร เอาไหมคะ
เราอยากเห็นปลากินเปลือกกุ้งแต่เราได้เห็นปลากินอาหารเม็ด
ก็เมื่อกี้พ่อโชว์แล้วไง เดี๋ยวพ่อโยนผิดที่ไง อันนี้โมเดลจอยไหมคะ จอยไหมไม่จอย โมเดลก็ยังไม่จอย โมเดล โมเดลบอกยังไม่จอย พี่ป๊อกพอแล้วค่ะพี่ป๊อก พี่ป๊อกก็โชว์หมดถังแล้วนะคะ พี่ป๊อกโชว์หมดถังแล้วค่ะ